ผู้ฟังพวกให้ทนไหว บางคนยังสงสัย นิทานไกลแล้วหรือบ่ ศรัทธาพวมจดจ่อปานใดน้อสิก่อเรื่องให้ขาวเกียงอันเรื่องลำ คนฝ่ายใด สิสอบซ้ำอดพอซ้ำน้ำคะแนน หันหูแข้งมาฟังรถบทนิทานขนานเพ นำมาแปลกระแสสิน อาจารย์สอนกวีศิลป์ ผลงานศิลป์ออกมาใหม่ จับเข้าเรื่องพอเข้าใจ กรุงสมัยนอกเกากี้มาเดียวนี่หากที่ทวน หนังกำลังสิได้มวน อย่าเฝ้าด่วนชวนสนุก บทคนรวยคน ทุกข์สิลูกลามย่ำเยย คำพังเผยเฉลยไว้ ฟังกันอย่างจุใจ อย่าหวนใดขึ้นบ้านก่อน ล้านผู้ว่าขอบิงวอนอุทาหรณ์มาปอนอาง สีเพมางจนยางวน เลนอนี่ สมมติไปตามเรื่องกติกาหมอลำมู บอกแฟนฟังในลำรูว่าผมนี่ซื้อจังได แม่เอ้ยส่วนตัวผมเองก็ไม่น่าอยู่แล้วว่าสุดใจแม่ บอกเรื่องพ่อเรื่องแม่ของสุดใจ ผู้ใหญ่กำนันท่อดำกระลมหายตายจากไปตั้งแต่หลายปีแล้ว แต่ว่า สุดใจนะก็ยังมีน้องชายอีกผู้หนึ่งนั่นคือสมรัก แม่เอ้ยก่อนที่อีพ่ออีแม่เพิ่นจะลมหายตายจากไป เพิ่นก็ได้เตรียมสมบัติพัสถานไว้ให้หลายสิ่งหลายอย่าง บ่ว่าสิเป็นแก้วแหวนเงินทองบ่ว่าสิเป็นให้หน้าสาธกเป็นร้อยๆไรครับแม่ แม่เอ้ยเบาเรื่องอาชีพเบาเรื่องกิจการประจำวันของสุดใจเนี่ยนะ ก็คือหาเล่นโบกเล่นไพ่เล่นไฮโล หาเลาะตีไก่น้ำบาดน้ำเมืองของเฮานี่ล่ะแม่เอ้ย แต่ละมือแต่ละวันบ่ไปเหตุการณ์เหตุงานอย่างดอกแม่บ่สร้างเวียกสร้างงานอีหยังจักอย่างจักเถื่อ บ่ได้บ่ว่าได้ยินข่าวบ่ได้มีงานเฮ็ดดี ผมกับน้องชายน่ะ ไปตั้งวงก่อนหมู่ครับแม่ <laughs> แม่เอ้ยเมื่อวานนี่นะสุดใจไปหาตีไก่ทางคุมเหนือพุ่นละ โอ้ยไปหาตีไก่ ยกสามมาว่าแม่นศิษนาเพิ่นแล้วกระดันมาถือไก่เพิ่นน่ะ ตีเอาตาตาบอด เลยแพ้สำคับเมีย เมื่อวานได้เสียไปสองแสน มือนี้ สุดใจนักเลยคิดว่าที่ไปช่วยเอาน้องสมรักน่ะ ไปแก้มือไปหาตีไก่แก้มือ บ้า หลังจากนั้น สมใจกับสมรักน่ะ ก็ว่าสิไปหาเรียนเสียเรียนสาว ทางคุมพุละทางคุมเหนือคือกันพุละเมีย ได้ยินข่าวว่าสาวมาล่าสาวกันย่าน่ะผู้จบผู้งาม ก็เลยคิดว่าเสียไปเรียน จีบสาวเบิ่งสะดอก มาเบิ่งแล้วมือนี้สิเอิ้นเส้นน้องสมรักเบิ่งก่อนนะ สมรักเอ้ยน้องลาสมรัก
ครับอ้าย
อ่าไม่เห็นอีหยังอยู่เนาะ
ข้าเขาน้ำไก่อยู่ครับ
เอาเอาเอาบ้างไปหาสมรักเอามาหาไอ้เบิ่งจะข้าวก่อนนะ
ฝากพระเอกนุ่มน้อยหนามอนผู้นี้แน่เด้อแม่เด้อนกน้อยพ่อหัดบินกันนะครับเนาะ ปังป้อนน้อยเมืองผู้เขียวรับบทเป็น บ่าวสมรักในคำคืนนี้ นกลืมหน้ากาลืมคอน น้องในเมืองผู้เขียวจะเสนอ มวนมวนพี่น้อง